3 2 1เปิดอาณาจักรหมื่นล้านของพี่แคร์
100 ล้าน100 กว่าล้าน
เย้ เดี๋ยวพาไปทัวร์ข้างในครับ อยากรู้ว่าพี่แคร์ชอบเกี่ยวกับไม้ใช่ไหมถึงมาเปิดเป็นโรงงานเกี่ยวกับไม้เนี่ย
คือกระบวนการผลิตอ่ะมันมีเยอะดี แล้วก็เราทำเป็นการส่งออกที่จีน ก็เลยรู้สึกว่าชอบ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนได้แบบ ความสัมพันธ์กับคนจีนด้วย
พี่แคร์พูดจริงได้ไหม
ไว้
อันนี้รู้เลย อันนี้คือฮิตมาก แปลว่ากินข้าวยัง
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไม่ต้องให้พนักงานไปเช็ครถ จะให้คิวไปทำหน้าที่เช็ครถให้แทน
เป็นไงวันนี้บทบาทรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุดคือการตรวจงาน
ตรวจรถ จะเอาไม้ขึ้นตู้แล้วต้องเช็คก่อนว่ารถมีรอยบุบมีรอยรั่วมีอะไรไหมแล้วก็ถ่ายรูปให้พร้อมว่า รถมาในสภาพที่ดีฉะนั้นเราก็เอาตัวเองเข้าไปเช็คก็
โอเคพี่เรามีสิทธิ์ที่จะขาดทุนนะ
ไม่ถึงกับขาดทุนเราก็ส่งตู้คืนบริษัทชิปปิ้ง
อ๋อ ว่าอันนี้คือรถแท้หรือเปล่าเป็นรถพ่วงหรือเปล่า อ่ะแล้ว อ๋อโอเคอันนี้พื้นหนาแน่นอ่ะปิดประตูไปได้เลยอันนี้ไปจีนเหรอพี่
คันนี้ไปท่าเรือที่จะไปจีนอีกทีหนึ่งจริงๆถ้าเราอยากไปจีนแบบไม่มีวีซ่าเราก็ขึ้นคันนี้ได้
โอ้ เนี่ยผมก็จะนั่งแอบอยู่อย่างเงี้ยพี่เหมือนในหนังปะแล้วก็
ไปกับไม้
คอยหลบอยู่อย่างเงี้ย พี่แล้วการตรวจเนี่ยเราจะตรวจยังไงอะพี่
ก็ตรวจแค่นี้แหละ
อ๋อก็ตรวจแค่นี้ก็คือเดินเข้ามาเช็คเลยใช่ไหมพี่
เช็คว่ามีรอยรั่วมีอะไรไหมคืออย่างนั้นก็โอเคแล้วก็ผ่าน ทำสัญญาณให้โฟล์คลิฟต์เอาไม้เข้ามาทำสัญญาณท่านี้
วิ ท่านี้เลยใส่กล้องใส่กล้องจำได้เลยอันนี้
เอาไม้เข้ามาเลย
ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกัน อันนี้คือไม่ใช่เลยนะเมื่อกี้คือว่าส่วนสูงไงว่าส่วนสูงใช่ไหม
120 เซน
เฮ้ยผมกินบุฟเฟ่ต์ฟรีนะถ้า120 เซนเนี่ย ตะคิวกินนิ้ว
กินอะไรอ่ะ
โอ้ จริงจังนิ้วชี้พี่ เมื่อกี้พี่โดนตัดเงินแล้วนะ เพราะว่าคือคุยโทรศัพท์ในเวลาทำงานบริษัทผมต้องไม่มีการคุยโทรศัพท์เลยคุณต้องคุยคนเดียวตกลงใครเป็นเจ้าของบริษัท
ต้องเป็น introvert ต้องคุยคนเดียว
มาคุยกับพนักงานได้ป่ะพี่
ได้แล้วสามารถถามได้แต่ว่าจะแนะนำให้ถามแบบหัวหน้างานดีกว่าเพราะบางคนจะพูดไทยไม่ชัด
อ่ะสมมุติผมเป็นพนักงานพี่คือคิวพี่ถามผมมา พี่ถามแล้วแหละ
วันนี้เลื่อยไม้เป็นยังไงบ้าง เหมือนทุกวัน คือตัวอย่างไม้ที่ไม่ดี
อ๋อ
เบี้ยว
อันนี้คือตัวอย่างไม้ที่ไม่ดี
เพราะว่ามันเบี้ยว
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนปวดหัว ทุกคนสามารถที่จะกินไม้นี้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมพี่
เพราะอะไร
มันคือ ไม้ยางพารา พาราไงพี่ หาหน่อยหาหน่อยพี่
มาแล้ว
ผมจะบอกให้ เศษไม้เนี้ยก็เหมือนความรัก ถ้าไม่ดีก็ตัดมันทิ้งไป
ตัดไปเถอะ
ตัดมันทิ้งไปแล้วพี่ตัดไหม หยอกหยอกนะ
ตัดหนึ่งอันไปหลายๆอันก็เหมือนกับตัดใจตัดจากหนึ่งคนแล้วก็ไปมีหลายๆคน
ตัด ก็คือไปเวแบบว่าเจ้าชู้นิดนึงไง อันนี้เป็น character นะ เรื่องจริงไม่เคย ทุกคนจำได้ไหมตอนแรกที่ผมบอกว่าสีอ่ะคืออะไรใช่ปะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูปุ๊บ แล้วทีเนี้ย ผมเจอทีมสีเหลืองแล้ว นี่คือทีมสีเหลืองนะครับผมเองก็ เห็นว่าทีมสีเหลืองขยัน ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจนะครับไป เมื่อกี้น้องทีมงานบอกว่าอะไรนะ เขาได้อะไรนะ
พี่แคร์ได้ค่าตัวไหม
ไม่นะ
อ่ะพี่พูดไปเลยว่าผมให้ค่าตัวพี่เท่าไหร่
ไม่มี
พี่เอาไปเลย
ไม่เอาได้ปะ
อันนี้คือเป็นพี่ที่น่ารักมากเลยนะ ที่มหาลัยก็มีหลายกลุ่มมากแล้ว โทรไปหาพี่แคร์ก่อนเลย พี่แคร์ช่วยคิวหน่อยได้ไหมได้ไหมไม่รู้ว่าเพิ่งตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอ๊ยได้พี่เอาเลยได้เดี๋ยวพี่เซ็นให้อะไรให้
ใช่คือ
ได้เป็นกลุ่มแรกเลย
ไม่คือตอนแรกอะคิดว่าแค่จะแบบว่ามาแบบเซ็นเฉยๆว่าฝึกงานเอาไม่มาทำจริง
ขอบคุณพี่สาวก่อนเลย เพราะว่าพี่สาวนี่คือน่ารักมาก เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดตามไว้ให้ อ่ะแล้วพี่สาวโสดไหม รักหรือพักอยู่อ่ะ
ไม่บอก
โอเค ผมจะบอกให้ว่า จะตอบยังไงดีล่ะ ก็คือสถานะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คือทำงานก่อน
ทำงานก่อน
ชอบคนแบบไหนพี่แกชอบคนแบบไหน
เฮ้ยจากเรื่องไม้มาเรื่องแบบนี้แล้วเหรอ
ใช่ มันเกี่ยวไงคือการเลือกไม้ก็คือการคัดเลือกไม้ที่ดีที่สุด เช่นเดียวกันความรักพี่ก็ต้องคัดเลือกคนที่ดีที่สุดพี่อยากได้คนแบบไหน
ชอบ ชอบคนเก่งจะได้มาช่วยกันบริหารโรงงานของเรา
พี่รำคาญคนพูดมากไหม
ไม่นะ
ไม่เลย
ไม่นะพูดเลยเริ่มเมื่อยแล้วขี้เกียจพูด
ก็เลยให้พูดแทนแล้วพี่จะเห็นได้ว่าตอนแรกคือพี่แคร์ก็ขยันพูดเหมือนกันนะ แต่ว่าพอตอนหลังๆนี่น่าจะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวให้คิวพูดแทน แล้วพี่แคร์ใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่มาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ไม่ถึงกับเด็กขนาดนั้นเราก็แบบประมาณช่วงแบบมัธยม
อ๋อ
ประมาณนั้น คือโรงงานนี้เพิ่งเริ่มมาได้ประมาณสัก8-9 ปี ใช่
มีรูปสมัยมัธยมไหมพี่
ไม่ได้มีนะ ตอนโรงงานเพิ่งเริ่มแบบว่าเหมือนระบบอะไรก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ตอนนี้ก็เพิ่งแบบเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆปีหลัง
แล้วตอนนี้ความรักคงที่ยัง
ๆก็ค่อนข้างที่จะโอเค
สรุปพี่รักหรือพักอยู่
ก็รักอยู่รักอยู่
เก่งจังได้อะแต่เรื่องความเก่งต้องบอกเลยนะว่าพี่แคร์เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากพี่แคร์พูดได้3ภาษา ภาษาไทยจีนอังกฤษไม่จริงๆ 4-5 ภาษาเลยซ้ำอ่ะฝรั่งเศสเดี๋ยวดูนะทำได้อยู่
ใช่ บงซู
อ่ะแล้วถ้ากินข้าวอยู่
บงชู
อ่ะแล้วสวัสดี
บงชู
ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาพักเที่ยงนะครับเราก็ส่งพี่แคร์เข้าไปพักก่อน แล้วนี้นะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทัวร์โรงงานนะครับคือหมาม้าเนี่ยอนุญาตแล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินทัวร์กันว่าไม้ยางพาราเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเคยเห็นเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมายังไง อันนี้คือคลิปที่มีสาระมาก คิวรู้สึกอย่างนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ไม้ยางพาราก่อนเลยนี่คือ จุดเริ่มต้นเลยนะ ไม้ยางพาราเนี่ยหนักแค่ไหนทุกคนดู ถ้าเนี้ยจากที่จับนะก็ประมาณ20โลหรือเปล่า30นั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่รู้แค่ว่าหนัก แล้วก็พอ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เขาก็จะไปเข้าเครื่องตรงนู้นเขาจะมีรถดัม ที่มายกตรงนี้แล้วก็ไปวางไว้บนนู้น แล้วก็โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูใกล้ๆดีกว่า และนี่ก็คือไม้ยางพาราจากตรงนู้นที่มาตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเพิ่งมาวันแรกเหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจ process ทั้งหมดเพราะว่าพี่สาวอธิบายมาดีมาก get เลยเขาก็จะมาเลื่อยตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นด้านๆเลยไง นี่ก็คือกว่าจะเป็นไม้ยางพารานะครับแต่ว่าแค่นี้คือยังไม่หมดอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ เขาต้องแบ่งก่อนอันนี้ถ้าจับคำนวณคร่าวๆน่าจะประมาณ6 เซนได้อันนี้ถือว่าผ่านแต่อย่าต่ำกว่า5 เซน เปิดซีโอยะ อันนี้เป็นช่วงพักเที่ยงก็เลยคิดว่าน่าจะถ่ายสะดวกเพราะว่าถ้าสมมติคนทำงานแล้วก็เข้ามาอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ จะเอาไม้ตรงเมื่อกี้ ถอยรถมาแล้วก็ไปไว้ตรงข้างหลัง ถามว่าเราขับเป็นไหม ระ <laughs> ดับนี้ไม่เป็นครับนั่นแหละ
เราขึ้นไปทำไม
<laughs> ตรงเนี้ยคือการเลื่อยใบมีดถามว่าสำคัญยังไงสำคัญตรงที่ เครื่องนู้นครับเราจะใบมีดตรงนี้ไปใส่ตรงเครื่องนี้ นี่เห็นปะ ตอนแรกผมมองว่าเป็นยางรถยนต์ด้วยซ้ำเนี่ย นี่ก็จะเป็นใบมีด ที่ไว้แบบ เวลาเราดันอะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นอีก ไม้นี้มาจากไหนรู้ป่ะมาจากต้นเมื่อกี้ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็จะตัดด้านข้างออก แล้วก็จะมาเป็นอันนี้ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วถามว่าเราเอาไปทำเป็นอะไรได้อย่างแรกนะครับทำไปเป็นความร้อน ให้กับเครื่องจักรเราก็จะเอาไปเผาตู้เผาตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาไปทำเป็นชิป ทุกคนมองงงชิปคืออะไรไม่ใช่ชิปแบบเล่นไพ่นะไม่ใช่นะชิปก็คือแบบว่าอันเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่ะ เนี่ยใช่อันนี้ก็คือจะขายได้ทีนี้ เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อ เรื่องสีอันนี้คือชอบมาก อันนี้คือทีมสีฟ้าปะฟ้าหรือเขียว
เขียวครับเขียวฟ้าแหละ
อ๋อ เขียวฟ้าโอเคอันนี้คือทีมเขาจะแบ่งกันเป็นทีมว่าสีเหลืองสีแดงสีอะไรเงี้ยแล้วคือในโรงไม้เนี่ยมี40มี40โต๊ะ ก็ โต๊ะหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณกี่ตันนะ รับตัดประมาณกี่ตันนะ30ป่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าหม่าหมาพูดอยู่ว่าก็หลักสิบตันเหมือนกันต่อโต๊ะ
แต่ว่าทั้งโรงงานอ่ะ400
ใช่ทั้งโรงงานคือ 400ตัน
ต่อวัน ต่อวัน
ต่อวันต้องทำให้ได้แล้วซึ่ง ทีมสีเขียวเนี่ยก็ทำได้เยอะแล้วส่วนทีมสีเหลืองก็ ทำได้เยอะเหมือนกันแหละ นั่นแหละทุกคนคือขยันหมดทุกคนในที่บริษัทเฟยหยางขยันมากใครที่อยากมาอุดหนุนนะครับก็อุดหนุนบริษัทเฟยหยางซื้อมาจากบริษัทเฟยหยาง สีส้ม มั้งไม่รู้เหมือนกันผมตาบอดสีน่ะ
เหลือง
อ๋อเหรอ อ่ะถ้าสมมติผมจะโกง ผมจะยกไม้อันเนี้ย ไปวางไว้กับ สีเขียว อ่ะอันนี้คือคุณโกงละแต่คุณโกงไม่ได้เพราะอะไรปะ สี ถามว่าลบได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ เราจะตอบแทนที่ให้คิวถ่ายคลิปนะครับหมามาเราก็จะถ่ายเราก็จะทำอย่างนี้แล้วเราจะกวาด
ก็ซ่อมหลังคาบ้านได้ก็ให้รีบซ่อม
ใช่ ผมซ่อมได้หมดอะหลังคาซ่อมกระเบื้องซ่อมได้หมดทุกอย่าง
หลังคาเขาไม่รั่ว
ถ้าสมมติอยากให้ซ่อมหัวใจใช่ป่ะก็ซ่อมได้เหมือนกันแล้วก็อยากจะบอกว่าความรักก็เหมือนการเรียน ถึงแม้เราจะอ่านเขียนแต่เราก็ยังต้องเรียนอยู่ดีขอบคุณครับ เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือสำคัญมากอันนี้คือตู้อบ อันนี้คือตู้อบไม้พอเราได้จากตรงนู้นมาแล้วอ่ะแล้วเราก็มารวมกันใช่ป่ะแล้วเราก็มาอบตรงนี้พอเรามาอบตรงนี้เราก็จะไปตรงนี้ แล้วถ้าเราซีลแล้ว เนี่ยถ้าซีลเนี่ยอันนี้คือพร้อมส่งแล้ว แน่นหนาแน่นหนา เราก็ตรวจดูมันต้องได้ประมาณ2 เซน3 เซนนิดๆเนี่ยตรงเนี้ยมันถึงจะโอเค
อันนี้ QC มาตรวจโรงงานเองเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับจริงๆแล้วผมอะ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวแบบว่า
เดี๋ยวมาไม่ให้มาแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาไม่มาแล้วไม่อยากพูดเยอะแล้ว ก็ม้าบอกว่าเออเดี๋ยวไว้รวยแล้วค่อยกลับมาเลี้ยงม้าเราก็คิดอยู่ว่าเอ้ยแล้วถ้ายังไม่รวยเนี่ยเราจะได้เจอกันอยู่ไหมนะ อันนี้เราเขาก็ตั้งไว้คือ ตั้งไว้เฉยๆไม่มีอะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือ การจับมือของสีขาวกับสีแดงเขาอะเป็นพวกกันไงเขาก็เลยรวมกัน อันนี้คือความสามัคคี ผมว่าผมพูดมั่ว แต่ว่ามันก็มีสาระอยู่นะใครอยากเริ่มต้นทำอะไรจริงๆเงี้ยก็ทำได้แล้วก็มีความฝันอะไรก็ลงมือทำอย่ายอมแพ้ฮะเพราะว่าโชคชะตาเป็นของคนที่ขยันอันนี้คือเรื่องจริงนะผมเองก็ขยันเนี่ยตอนนี้เหลือแค่รวยแล้ว ร้องไห้แล้วนะมีแต่เพลงเศร้าตลอดเลยนะ
ทำไมครับ
พี่แว่นใหญ่
วันไห่หรือเปล่า
อันนี้ คือผม
มาโรงงาน
ไม่ผม
ไหว้เร็วพุจ้าเร็ว พุจ้าเร็ว
นี่จะทูจ้านนี่
ไหว้เร็ว
ผมวิ่งนะพี่
น้องไหว้ได้จริงๆ
น้องชื่ออะไรพี่
กาแฟ
กาแฟ
หรือแกปะ แต่ว่าน้องไหว้เสร็จแล้วต้องให้น้องด้วยนะ